มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญทางศาสนาอีกแล้วค่ะ เป็นมื้อวันพระ ไวๆ เนาะค่ะ 8 มื้อเทื่อหนึ่ง 8 มื้อเทื่อหนึ่ง แล้วก็ไวค่ะ คราวเดียว ก็ชาวพุทธของเราก็ได้มาทำบุญที่วัดอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ประปราย ญาติโยม ก็ตรงกับวันอาทิตย์อยู่ค่ะ แต่ว่าญาติโยมก็ยังบ่ทันมาหลาย ก็เลยลงคลิปให้เบิ่งค่ะ วัดแสงอุทัยคือเก่าล่ะค่ะ วัดแสงอุทัยบ้านหนองแวงของเรา เป็นหมู่บ้านเล็กๆ นะคะ บ้าน 100 กว่าหลังคาเรือน 130 40 หลังคาเรือนค่ะ นี่ค่ะ ญาติโยมก็กำลังทยอยมา พระภิกษุสงฆ์กำลังขึ้นมาค่ะ เชิญพ่อแม่พี่น้องไปทำบุญทำทานนำกันเด้อค่ะเด้อ คันหากว่าผู้เพิ่นที่มาบ่ได้ก็ให้ได้บุญนำกันค่ะ สาธุ ก็ได้บุญนำกันดอกค่ะ เพิ่นว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ให้ได้บุญคือกันค่ะ ว่าแต่มีจิตใจศรัทธา น้อมจิตน้อมใจระลึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บุญ ถ่ายเอาแต่ภายในดอกค่ะ ภายในศาลาการเปรียญ บ่ไปถ่ายเอาทางนอกดอกค่ะมื้อนี้
ถังต่างๆ นั้นเชื่อมโยงโดยพระสูตร 30 40
มีพระภิกษุสงฆ์อยู่สี่รูปค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพ
ก็แข็งแรงอยู่สามรูป รูปที่สี่หลวงพ่อก็อายุหลาย ท่านก็บ่แข็งแรงปานใด แต่ว่าก็พอไปพอมาได้ค่ะ ท่านฮักบ้านแวง ฮักวัดแสงอุทัยค่ะ ลูกเต้ามาเอาไปอยู่วัดอื่น ท่านก็บ่ไป ท่านก็พอใจอยู่วัดนี้ก็ดีอยู่ดอกค่ะ วัดแสงอุทัยแต่ก่อนก็บ่มีพระมีสงฆ์สิมาอยู่หลายหลายรูปปานนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นมาอยู่ให้สี่รูปนี่ก็โอ้ย ดีใจ เป็นนิมิตหมายอันดีงาม เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของวัดแสงอุทัยของเรานะคะ บ่าวชนมายามบ้านอีกติล่ะ คือบ่ทันได้กลับ โอ้ บ่ทันได้กลับ กลับมื้อใดล่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นนักเรียนดีเด่น นักกีฬาดีเด่นค่ะ ได้ทุนกีฬา นักบอล ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ